สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ข้อที่สามนะครับเขา บอกว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเนี่ยมีความยาวด้านทั้งสามเป็น สิบเจ็ด สิบห้า แล้วก็แปด เมตรตามลำดับ อยากทราบว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอ่อทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่า เวลาจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยเราจะใช้สูตรหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าฐานเนี่ยยาวเท่าไหร่แล้วสูงเนี่ยยาวเท่าไหร่ทีนี้เขาไม่ได้วาดรูปมาให้เลยนะครับให้แค่ค่าตัวเลขมา อ่าทีนี้จะทำยังไงดี ทฤษฎีบทพีทาโกรัสสามารถช่วยเราได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันจะจบเลยอ่าลองดูเช็คก่อนเช็คซิว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจริงหรือเปล่า ก็วิธีเช็คก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเราก็จะดูว่าอ่าด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยพอจับมายกกำลังสองแล้วจะมีค่าเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านที่เล็กกว่าหรือเปล่า อ่าสิบเจ็ดยกกำลังสองนะครับอันนี้ก็มีค่าเป็นสองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ผลบวกกำลังสองของด้านที่เล็กกว่าก็คือสิบห้ายกกำลังสองบวกกับแปดยกกำลังสอง สิบห้ายกกำลังสองก็คือสองร้อยยี่สิบห้า แปดกำลังสองก็หกสิบสี่ บวกกันก็ได้สองร้อยแปดสิบเก้า ตรงเป๊ะกันพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกเพราะว่าสิบเจ็ดยกกำลังสองเนี่ยมันมีค่าเท่ากับสิบห้ายกกำลังสองบวกกับแปดยกกำลังสองเราก็จะได้ว่า เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ทีนี้เราก็สามารถวาดรูปได้แล้ว อ่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดนะครับซึ่งในบรรดา สิบเจ็ด สิบห้า สิบแปด สิบเจ็ด นี้ยาวที่สุดแล้วเพราะฉะนั้น สิบเจ็ด คือด้านนี้อ่าแล้วที่เหลือก็ใส่เลยตามอิสระก็ด้านนี้น่าจะเป็นแปดอันนี้สิบห้า นะครับจะสลับก็ได้จะเป็น แปด สิบห้าก็ได้แล้วแต่เราเพราะว่าไม่มีผลอะไร อ่าเราก็บอกพื้นที่สามเหลี่ยม มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูงอ่าแล้วก็แทนค่าลงไปหนึ่งส่วนสองฐานฐานสมมุติถ้าเลือกเป็นสิบห้านะครับฐานเป็นสิบห้าสูงก็จะมีค่าเป็นแปดเพราะว่าฐานกับความสูงเนี่ยจะต้องตั้งฉากกันนะครับก็คูณแปด สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด สิบห้า สี่ก็หกสิบ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่หนึ่ง